สวัสดีครับผมโค้ชโชคนะครับผมอยู่ที่สนามวิ่งสุรคุณภูเก็ตนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ 16 เดือน 6 นะครับ P65 นะครับตอนนี้เวลา 9:57 นาทีแล้วนะครับก็แดดค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยนะครับตอนนี้ผมซ้อมเดินเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะวิ่งวอร์มสักหนึ่งรอบนะครับผมที่นี่คือสนามวิ่งสุรคุณภูเก็ตนะครับพี่ๆคนไหนที่อยากจะมาวิ่งนะครับก็มาวิ่งกับผมได้เช่นกันนะครับก็จะมีฟิตเนสด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่ง 400 เมตรกันสักหนึ่งรอบนะครับผมนะครับแล้วก็พูดคุยไปด้วยนะครับพูดคุยไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งด้วยกันนะครับหลายคนนะครับชอบลงคอร์ดนะครับ 400 เมตรนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าชอบหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะคำสั่งจากโค้ชนะครับคนไหนที่วิ่งอยู่แล้วไม่พัฒนานะครับผมคิดว่าควรมีเทคนิคหรือว่าคอร์ดเข้ามาช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ speed 100 jog 100 200 jog 100 200 jog 200แล้วแต่ pace พัน tempo อะไรก็ว่ากันไปนะครับในตามตารางฝึกนะครับแต่วันนี้ผมจะมา วิ่ง 100 เมตรสักรอบหนึ่งแล้วก็เราจะ ให้นิยามว่าเราปกติแล้วเราต้องวิ่งอย่างน้อย 15 ชุด 12 ชุด 15 ชุดนะครับแล้วก็ 20 ชุดระดับชาติก็จะวิ่งกันอยู่ระดับทีมชาติจะวิ่งกันอยู่ 40-50 ชุดนะครับนั่นหมายความว่าวิ่งจริงเนี่ยถ้าแข่ง 10 โลก็ต้องลงคอร์ดแบบเป็น 10 โลเลยเช่นกันนะครับเดี๋ยว speed 100 เมตรแล้วก็พัก 1 นาทีหรือว่า jog 100 เมตรก็แล้วแต่บางคนเนี่ย jog 100 เมตรก็ได้ ถ้าเราพักนิ่งๆนะครับวิ่ง 400 พัก 1 นาทีแทนที่เราจะวิ่ง 400 เมตรแล้ว jog อีก1 นาทีแต่1 นาทีนี้เรา jog ได้ระยะทางด้วยเช่น 100 เมตรพอดีเป๊ะแล้วก็วิ่งต่อนะครับดังนั้นแล้วแต่ละชุดเนี่ยเราจะได้ประมาณ500 เมตรนะครับแต่ละชุดนะครับ10 ชุดก็คือ 10 ชุดก็คือ 5 โลนะครับ 5,000 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับแต่นี้ 10 ชุดถ้าเราวิ่งแค่ 400 เมตรแล้วก็พัก 1 นาทีเราก็ได้แค่ 4,000 เมตรอีก 1 นาทีเราไม่ได้ระยะทางที่เคลื่อนไหวไปข้างหน้าแต่แล้วแต่ความแข็งแรงของแต่ละคนนะครับแล้วแต่ว่าโปรแกรมบางครั้งการที่วิ่งเร็วมากๆแต่อาจจะพักนานนะครับบางครั้งวิ่งช้า มากๆแต่หลายๆชุดนะครับดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าวิ่งช้าแล้วไม่ต่างจาก pace ที่คุณวิ่ง 5 โล 10 โล คุณอย่าวิ่งดีกว่านะครับคอร์ดคุณเลือกไปวิ่งไกลแต่ครับนะครับประมาณนี้การที่วิ่งคอร์ดก็คือให้วิ่งเร็วกว่าที่เราเคยวิ่งอยู่นะครับมันจะทำให้แบบสมมติเราวิ่งเร็ว 100% ปั๊บแล้วก็วิ่ง 50-60% แบบ 10 โลลากยาวได้ทีนี้เวลาถัวปุ๊บ มันจะดั้มลงมาเลยสมมติว่าคุณวิ่งอยู่ 10 โล 60ใช่ไหมครับถ้าเกิดคุณฝึกแบบ pace 3 pace 4ในระยะทางสั้นๆ100-200 เมตรเดี๋ยวมันจะลงมา pace 5 ปลายๆได้ทันทีเลยนะครับเดี๋ยวยังไงก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปวิ่งด้วยกันนะครับไปวิ่งด้วยกันโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งสักหนึ่งรอบ ไม่เร็วมากครับผมไปครับ โอเคนะครับวิ่งนะครับ เทคขานะครับแขนนะระดับ6สองข้างหนีบไว้แต่โอเคนานๆเข้าเนี่ยตัวเราจะส่ายแขนเราจะตกก็แสดงว่าบ่งบอกถึงความหมดแรงของเรานะครับโอเคเนินดูเท้านะครับยกขึ้นมาการที่เราดิวก่อต่ำนะครับก่อต่ำแบบนี้ นะครับก่อสูงแบบนี้ เท้าหน้าแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราดีดกับหลังอันนี้เวลาเราวิ่งชนะเพื่อนแบบนี้เวลาแบบนี้เวลาเราไล่เพื่อนเราจะอยู่แบบนี้ไม่ได้เราต้องก้าวแล้วเทคลอยขึ้นไปนะครับแบบนี้ โอเค วันนี้ตั้งใจนะครับตั้งใจอยากจะมา ทำให้ แฟนเพจและใน YouTube ได้รับชม นะครับวิ่งนะแบบนี้ feeling เฮ้ บางครั้งยกเท้าสูงขึ้นก็เหนื่อยนะครับอาจจะเป็น เท้าต่ำแต่ซอยให้ยาวขึ้น ต่างให้ยาวขึ้นเทคดึง ตัวหัวไหล่ไม่ส่ายนะครับใจก็ศอกหัวไหล่เป็นจุดหมุนนะครับ มองข้างหน้าประมาณสัก 30-50 เมตรนะครับผม โอเคนะครับ ผมจะวิ่งช้าๆแล้วก็คุยไปด้วย นะครับโอเค ไปแขน รับตรงนี้ ด้านข้าง นะครับล็อกไว้ สองข้างล็อกไว้ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม จะได้ทำคลิปบ่อยๆมา แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ โอเคไป จ็อกนะครับ speed การรักษาความเร็วก็ เช่นกันนะครับบางครั้ง ล็อกไว้120 20 วิ 20 วิ ถ้าเกิด100 เมตรแรก คุณเปิดไป16 18ช่วงกี่ ร้อยที่200 เมตร อาจจะอยู่ที่42แสดงว่าแรงคุณแผ่ว300สุดท้ายคุณอาจจะหมดก็ได้นะครับ หอบ ถือกล้องด้วยพูดด้วย นะครับสมมติว่าเราวิ่ง รถด้วยนะครับ สมมติว่าคุณวิ่งไป ล็อกไว้1 นาที 20ไป3นะครับ20 วิ 20 วิ แสดงว่า100 เมตร โค้งแรก ต้องเป็น20 วินะครับ เป็น20 วิแล้วก็โค้งที่2ก็จะเป็น40 วิ1 นาที ต้องเป็น60 วิ400 เมตรต้องเป็น1 นาที 20ถ้าคุณอยากได้เพจ500นะครับก็ต้องวิ่ง100 เมตรละ30 วิ4ปลายๆนะครับผมแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องวิ่งแบบนั้นเราต้องวิ่งให้ต่ำกว่าเดิมถ้าเกิดเราวิ่ง300 เมตรเนี่ยเราต้องลงให้ได้ต่ำกว่า1 นาที หรือ58 59 วิในกรณีที่คนวิ่งเพจ3อยากวิ่ง10 โลให้ต่ำกว่า40 นาทีนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มาฝากเทคนิคเล็กน้อยยังไงก็ฝากกดติดตามผมไว้นะครับยังไงก็มีก็ดีมากกว่าข้อเสียแน่นอนนะครับฝากกดติดตามผมในเพจโค้ชโชคเดินอย่างไรเร็วกว่าวิ่งและเพจ โค้ชโชคสอนวิ่งและลดน้ำหนักก็คือเพจเดียวกันคีย์ก็ว่าโค้ชโชคสอนวิ่งออนไลน์มันจะขึ้นทั้งในเพจแล้วก็ใน YouTube แล้วก็ใน TikTok นะครับขอบคุณผู้ติดตามมากมายขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านที่น่ารักและก็ลูกศิษย์เก่าที่จะกลับมาเรียนในบางแสนหรืออันไหนๆก็แล้วแต่ผมสามารถพาคุณไปถึงเป้าหมาย ได้นะครับขอย้ำได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ท่านไหนที่ติดตามผมอยู่ในเพจจริงอยู่ตอนนี้ผมใน YouTube ผมทำอยู่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับแล้วก็ train อยู่แต่ถ้าคนไหนอยากจะเรียนวิ่งกับผมนะครับก็จงมั่นใจได้เลยว่าผมยังสอนอยู่หลายร้อยคนนะครับแล้วก็จริงอยู่ปัจจุบันไม่ค่อยได้อัปเดตหรือในเพจสักเท่าไหร่นะครับ ทำคนเดียวหลายอย่างมากนะครับแต่ยังไงก็รักที่จะวิ่งนะครับผมก็รักทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมสวัสดีครับ